เล็ก สิบ บาท เด็กโต ยี่สิบ บาท ผู้ใหญ่คนละ ห้าสิบ บาท ชาวต่างชาติ หนึ่งร้อย บาทนะครับ คืออัตราเข้าชมศูนย์คชศึกษาแห่งนี้ จะรวมการแสดงของช้างเข้าไปในบัตรเลยไม่ต้องซื้ออีก
สวัสดีครับพี่น้องโคกหนองนาออนไลน์นะครับวันนี้เรามาที่ศูนย์คชศึกษา จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ที่บ้านตากลาง ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้เรามาให้ท่านเจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าฝั่งทิศตะวันตกนะครับได้ ให้ คำแนะนำนะครับในเรื่องของเรทราคา ที่เราจะเข้า บริการว่าเข้าดูชมในศูนย์คชเรียนเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับ อ่าผมชื่อนายปัญญาสารงามนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ ที่ประจำอยู่ที่ศูนย์คชศึกษาแห่งนี้นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ อ่าที่มีถ้า ท่านใดจะมีเวลาหรือว่า อยากจะมาดูช้าง ที่หมู่บ้านช้างที่นี่ ยินดีต้อนรับนะครับเพราะที่นี่เราเปิดทุกวันเลยครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการ โปรแกรมของเราก็จะมีการแสดงของช้าง แล้วก็การนั่งช้าง โปรแกรมก็จะมีอยู่สาม สามโปรแกรมด้วยกันก็คือกิจกรรมนะฮะ ก็การแสดงของช้างเขาจะแสดงทุกวันตั้งแต่สิบโมงเช้ารอบแรกรอบที่สองบ่ายสองโมงรอบที่สอง แล้วก็กิจกรรมที่สองก็คือกิจกรรมนั่งช้าง ชม ภูมิทัศน์รอบๆศูนย์คชศึกษานะฮะ กิจกรรมนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกอัตราค่าเข้าชมนะฮะแล้วก็กิจกรรมที่สามก็คือ พิพิธภัณฑ์นะฮะพิพิธภัณฑ์ความเป็นมาของชาวช้างชาวกวย การที่จะมาเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่นะครับก็จะมี เรทราคาอยู่นะครับตั้งแต่เด็กเล็กสิบบาทเด็กโตยี่สิบบาทผู้ใหญ่คนละห้าสิบบาทชาวต่างชาติหนึ่งร้อยบาทนะครับคืออัตราเข้าชมศูนย์คชศึกษาแห่งนี้จะรวมการแสดงของช้างเข้าไปในบัตรเลยไม่ต้องซื้ออีก นอกจากจะขี่ช้างนั่งช้างถึงจะซื้ออีกต่างหากนะครับ ขี่ช้างนั่งช้างนี่ก็คนไทยคนละหนึ่งร้อยบาทเด็กคนละยี่สิบบาทชาวต่างชาติสองร้อยบาท ครับผม ที่ศูนย์คชศึกษาแห่งนี้เปิดทำงานทุกวันนะครับไม่ไม่ได้ปิดนะครับ
ไม่ได้
ครับผมยินดีต้อนรับ
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็
ข่าวซิก็เปิดปกติครับผม
ทำการ
ยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ